สวัสดีตอนเที่ยงครับ วันนี้ก็มากิน ต้มแซ่บเนื้อข้าวเหนียวที่ร้านลาบ ราษีไศล วันนี้อากาศเย็นครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืน ฝนตก ถึงจะไม่เยอะแต่ก็ทำให้อุณหภูมิลดลง นี่ครับผมบรรยากาศ นั่งคนเดียว นายโกก็ ปิดด้วยครับ มากินต้มแซ่บเนื้อกับข้าวเหนียวกัน เมื่อวานได้มีโอกาสไปสำรวจพื้นที่ครับที่ อำเภอด่านช้าง สุพรรณบุรีครับ เส้นที่ออกจากบ้านไร่ ผ่านภูเขาไป ไปเจออ่างเก็บน้ำอีกแห่ง ไปเจอครั้งแรกครับ ดูในแผนที่ ก็เลยว่าวัน อาทิตย์นี้ครับ จะไปนอนบนสันเขื่อน ทำกับข้าวกินอร่อยอร่อยตอนเช้าตีห้าค่อยกลับมา ระยะทางจาก อำเภอบ้านไร่ไปที่เขื่อนที่ว่านี้ก็คือ สี่สิบกิโลครับ ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ สี่สิบห้าสิบ นาทีประมาณนั้น แล้วก็เป็นสถานที่เงียบสงบ จะว่าเป็นอ่างเก็บน้ำครับไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าบรรยากาศนี่ ติดภูเขาสวยงาม เงียบสงบไม่มีคน ผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวจะขับรถไป ต้องกลับจากกรุงเทพก่อนนะครับ วันนั้น ออกจากกรุงเทพประมาณห้าโมงเช้า มาถึงบ้านไร่ประมาณ บ่ายสองบ่ายสาม เก็บของขึ้นรถเดินทางไปที่นั่นก็ไปถึง ห้าโมงเย็นครับ ประมาณนั้น นี่คือชีวิตประจำวันสำหรับ สายแคมปิ้งทุกวันอาทิตย์ ถ้าไม่ติดภารกิจครับ เนื่องจากว่า เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานั้น แข่งกีฬาท้องถิ่นบ้านไร่เกม ก็เลยไม่ได้ไปทำคลิปครับ มาแล้วครับผม ต้มแซ่บเนื้อให้เขาทำขมๆ นี่ก็เป็นเครื่องใน สามสิบกีบคู่คันนา ปอดเนื้อเปื่อย ร้อนๆครับ ข้าวเหนียว ทดสอบกันครับผม คนอีสานส่วนมากเวลากิน ลาบก้อยซอยหางซกเล็ก จะชอบใส่ขมครับ ผมเองก็ ชอบ เนื้อเปื่อยครับ อืม น้ำร้อนๆ วันอาทิตย์ก็จะทำ นึ่งข้าวเหนียวไปกินด้วยครับผม ทอดไก่หรือไม่ก็ย่างไก่ เราจะใช้วิธีแบบเตาถ่าน วิธีการปั้นข้าวเหนียวของอีสานครับนี่ คนไทยจะใช้ ส้อมจิ้มแต่อีสานก็ อย่างนี้ สุดๆ เมื่อวานนี้มีพื้นที่ที่ไหนฝนตกมั่งครับเห็นบอกว่า ชลบุรีศรีราชาอ่วม บ้านไร่ตกนิดหน่อยครับไม่ไม่เยอะ พอให้ดินชุ่ม อุณหภูมิลดไปประมาณ สองสามองศาหลังจากฝนตก ตอนนี้กลางวันก็ไม่ร้อนครับ สองวันที่แล้วร้อนมาก กินข้าวด้วยกันครับโอ้ตอนเที่ยงครับ